คือการจะถือ การปฏิบัติแบบนี้มันต้องดูกำลังว่าเราแก้ปัญหาเรื่องความง่วงได้หรือเปล่า ถ้าแก้ไม่ได้ก็ทำไม่ได้ คนบางคนนี้ต้องมีสติมาก มีสติสมาธิเนี่ยจะตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา แล้วจะไม่ค่อยง่วง จะไม่ค่อยนอน นอนชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็พอละ ถ้าพวกคนที่เคยนอน8ชั่วโมง 10 ชั่วโมง แล้วจะมาถือเนสัชชิกอย่าไปถือให้เสียเวลาเลย มันไม่มีกำลังที่จะไปฝืนความง่วงได้หรอก งั้นอันนี้มันเหมาะสำหรับคนที่เขามีพลังจิต มีกำลัง ครูบาอาจารย์ไม่ใช่ทุกรูปจะถือการ ไม่หลับนอนได้ หลวงตาท่านก็บอกว่าไม่ถูกจริตกับท่าน ท่านก็ไม่ถือเนสัชชิก แต่ท่านถูกกับการอดอาหาร ท่านก็จะถือการอดอาหารแทน เพราะอดอาหารมันก็ไม่ง่วงฮะ มันก็ไม่ต้องมาถือเนสัชชิกให้เสียเวลา เพราะมันก็ไม่ง่วง จะหลับมันก็ไม่หลับ เพราะมันหิวอยู่เรื่อยๆ งั้นแต่ละวิธีของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าเรา ถือเนสัชชิกไม่ได้ก็อย่าไปถือเลย อาจจะไม่ถูกจริตกับเรา ลองมาถือการอดอาหารดู หรือถ้ายังง่วงอยู่ก็ลองไปอยู่ในป่าช้าดู อยู่ป่าช้าอาจจะไม่ง่วง คิดถึงผีตลอดเวลา นี่คือวิธีการแก้ความหลับต่างๆ มีหลายวิธี